ไม่ทิ้งแล้วนะโอเค1 2 3ไม่รู้ไปแล้ว <laughs> ไม่รู้กูไปแล้วไม่รู้กูไปแล้วโอเคโอเคโอเคฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงทุบเตียงก่อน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  โอเคหนึ่งอันหนึ่งอัน yes yes <laughs> วู้ฮู้ฮู้ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เราจะมาเล่นมินิเกม Bedwar กันนั่นเองนะครับตอนนี้เราในเซิร์ฟเวอร์ Cosmo นั่นเองนะครับและ skin ผม <laughs> skin ไม่ขึ้นนะฮะและตอนนี้เราก็มีข่าวดีนะฮะอยากจะมาประกาศให้ทุกคนเข้าใจกันนะฮะนี่คือวันนี้ผมเจอคนดังอีกแล้ว <laughs> นั่นก็คือพี่เต้นั่นเองนะฮะสวัสดีพี่เต้ด้วยนะฮะสวัสดีครับแม่พี่เต้ยืนมองฟ้าสงสัยบนฟ้ามีอะไรอยู่พี่เต้ อ๋อ รู้แล้วพี่เต้ชอบเฮลิคอปเตอร์ <laughs> แป๊บหนึ่งพี่เต้เดี๋ยวผมซื้อมาให้ <laughs> นะฮะก็อย่างที่รู้กันดีนะครับก็คือเป็นตัวปลอมนั่นเองนะครับ อยากถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก็แป๊บนึงนะ <laughs> เฮ้ยออกไปออกไปออกไปเฮ้ยถ่ายรูปกับพี่เต้ก่อน นี่นะมียศไททันเข้ามาเกี่ยวด้วยนั่นเองนะครับแหมเจอพี่เต้นี่เป็นอะไรที่ดีมากนะฮะทำให้รู้สึกว่าผมเนี่ยฮึกเหิม คับโบไปเลยนะฮะรู้สึกฮึกเหิมนะครับเยี่ยมสีเหลืองไปนะฮะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะแจ๋แหลมากเลย <laughs> นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการเตือนคุณผู้ชมไปเกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวไปนะฮะทำให้ผมเนี่ยไม่สบายเอง <laughs> นะฮะเอ๊ะอะไรวะเนี่ยมียูทูบเบอร์ด้วยนะฮะเขาบอกว่าฝากไปดูคลิป Minecraft ที่ช่อง J นั่นนะฮะทีวีด้วยนะครับ เราต้อง search ใช่ไหม <laughs> นะฮะตอนนี้แค่2คนเดี๋ยวเราจะเล่นปากัวรอก่อนนะครับกระโดดไป โอเคนะฮะอีกแค่2คนจริงๆนี้ก็น่าจะเริ่มเกมได้แล้วนะเฮ้ยสีเหลืองนี่เป็นสีที่จะทำให้เราชนะได้จริงหรือเปล่าฮะคุณผู้ชม <laughs> สีเหลืองเหรอโอ้โห เหลือ3คนด้วยฮะโอเคเข้ามา4คนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอีกแค่คนเดียวนะฮะมันไม่ยอมเลือกสี <laughs> จะไหวหรือเปล่าวะตอนนี้เราก็มียูทูบเบอร์ด้วยอีก1คนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะฮะ สวัสดีสวัสดีฟรามฟราม ฟรามเลยนะฮะแหมพี่เต้น่าจะเข้ามาเล่นกับพวกเราด้วยนะครับโอเคตอนนี้สีแดงนะฮะโดนเด้งไป1คนเพราะว่าโปนั่นเองนะครับไม่รู้กันว่าโปจริงหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยมึงอย่าฟาร์มคนเดียวมึงอย่างงกเฮ้ย รู้เรื่องเว้ยเฮ้ยรู้เรื่องแหมมึงฟาร์มคนเดียวจะให้กูต่อยังไงวะ มีการมาสั่งคนอื่นด้วยนะคุณผู้ชมว่าให้ช่วยต่อบล็อกไปตรงกลางนะฮะแม่ตนเองเล่นฟาร์มคนเดียวแล้วจะให้ผมทำยังไงนี่โอเคอันนั้นฟาร์มไปเดี๋ยวผมจะคุมเตียงเองนะฮะ เดี๋ยวคุมเตียงเองเดี๋ยวคุมเตียงเองนี่เรื่องการคุมเนี่ยนะ มันต้องใช้ในการ อุปกรณ์ต่างๆนานานะฮะนี่ไม่พอเว้ยเฮ้ยไม่พอนะฮะต้องฟาร์มเพิ่ม นี่มึงได้ดาบกันแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะฮะสีเหลืองถึงหรือยังโอ้สีเหลืองถึงแล้วฮะคุณผู้ชมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยแต่สีนู้นก็ถือว่าโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับมาจากช่องไหนครับเนี่ย อย่าแย่งอย่าแย่งนะฮะโอเคตอนนี้เรามีทรายแล้วนะฮะก็ปล่อยให้พวกเขาทำการ PVP กันไปนะฮะส่วนเราก็มาคุมเตียงกันดีกว่านี่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้น เดี๋ยวผมจะเอา pickaxe แล้วกันเนาะ น่าจะเอา pickaxe นะฮะตอนนี้สีเหลืองเราก็ถือว่าคุมกลางอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะคุมกลางอยู่นะฮะเดี๋ยวก่อนนะขอ stick แล้วกันเนาะโอเคฮะโอ้โห <laughs> เอา stick ไปทีนะฮะอุปกรณ์ไม่ครบเลยโอเคได้ stick แล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวด้านซ้ายมือฮะด้านซ้ายมือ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  เกียนสิมึงจะเกียนกูเหรอฮะสตีฟมึงจะเกียนกูเหรอฮะ <laughs> สตีฟอย่าโอ้โหผมไม่ได้เหล็กอะไรกับเขาบ้างเลยเฮ้ย โอ้สุดยอดสุดยอดแหน damage 8.5 นะฮะไม่ใช่ 8.5 5.25 นะฮะไม่ถึงครึ่งเลยนะไม่ถึงครึ่งของ 5 เลยนะฮะโอเคเก็บก่อนนี่ได้เกาะแล้วครับคุณผู้ชมอย่างน้อยก็ได้เกาะนอโอเคฮะ เอาเกาะไประดับหนึ่งปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็นี่ฮะปึ๊บอาหารนี่คงยังไม่ต้องกลัวเนาะยังไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะ ต่อกันเป็นโอ้โหสีเขียวถือว่าร้านฉานมากฮะคุณผู้ชมโอ้สุดยอดนะฮะแหมเราน่าจะอยู่สีเขียวนะฮะลงไปลงไปสตีฟมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่เฮ้ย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 ลงบ่อลงบ่อเยี่ยมครับเยี่ยมเฮ้ยจืดจืดจืบจืบเยี่ยมเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เด้งวะเฮ้ยจืดจืดเด้งเนี่ยไอตัวเนี้ยเด้งนะจ๊ะเห็นไหมคุณผู้ชมไอตัวเมื่อกี้ไม่เด้งมันหมายความว่ายังไงฮะมันหมายความว่ายังไงฮะมันหมายความว่ายังไงหนึ่งเลยคือ what is this มึงเป็นใครฮะมึงเป็นใครกูเป็นนักศึกษาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยธนูมาจากไหนบอกฮะจะดูมาจากไหนบอกเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บตายไปเฮ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายไม่นี่ตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ยตีให้มันกระเด็นตีให้มันหนีเยี่ยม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 ตกลงไปครับตกลงไปโอเคแต่ว่าเราไม่มีอาหารแล้วก็ไม่มี pickaxe เลยนะฮะตอนนี้คือผมลุยเดี่ยวมาเพื่อจะป้องกันระหว่างกลางให้เราด้วยนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้สีเหลืองก็ถือว่าเริ่มน่ากลัวแล้วขอฟาร์มแป๊บนึงนะ เราขอเอา pickaxe หน่อยนะปึ๊บเรียบร้อยครับ stick นี่คงจะไม่ค่อยจำเป็นแล้วเนาะณตอนนี้นะฮะโอเคได้อาหารมาปึ๊บกินอาหารก่อนให้เลือดมัน full นะฮะหวังว่าอย่าหลุดนะเดี๋ยวเราต้องพิมพ์มันก่อนฮะอย่าหลุด ฐานอย่าหลุดฐานอย่าหลุดนะฮะอย่างที่ผมบอกก็ผมว่าผมเป็นคนชอบบูซะมากกว่านะฮะไม่ค่อยจะอยู่ฐานสักเท่าไหร่นะฮะโอเคขออาหารหน่อยปึ๊บโอเค ปึ๊บเรียบร้อย มาเลยฮะสีนี้เป็นสีอะไรนะสีแดงนะฮะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะล้านฉานเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราไม่กลัว <laughs> เราไม่กลัวนะฮะไอ้ตกไปหนึ่งฮะตกไปหนึ่งโอเคมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เฮ้ยหรือว่า หน้าพุ่งเหลามาก <laughs> หน้าพุ่งเหลามากเอ้ยมึงอยู่นิ่งๆนะมึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไปนิ่งๆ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 ว้าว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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอู้ชิบหายแล้วอู้แหลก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 เฮ้ยโอ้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 โหโดนลุมด้วยนะฮะแล้วก็แหลกด้วยนะครับแหม เป็นอะไรที่ไม่ค่อย perfect เลยนะฮะโอเคตอนนี้เราได้ดาบมานะฮะน่าจะได้ดาบมานะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตัวนี้ฮะตัวนี้จี๊ดเลยจี๊ดเลยนะฮะโอเคฮึบเอาเลยครับเอาเลยครับมาเลยมึงขึ้นมามึงขึ้นมาเดี๋ยวก่อนนะขอต่อขอเอาบล็อกแป๊บนะฮะเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเฮ้ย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 ว้าวว้าววู้ฮู้ฮู้ฮู้ อย่ามึงอย่าพลาดมึงอย่าพลาดนะฮะขอแค่มึงอย่าพลาดนะฮะอู้มาจากไหนวะมาจากไหนอ้าวอ้าวโดนไปหนึ่งครับโดนไปไหน คลุมก่อนคลุมก่อนมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยนะฮะมาเป็นอีลุงตุงนางอีลุงตุงนางฟาร์มแป๊บโอเคนะฮะอย่าหลุดนะเว้ยงานนี้อย่าหลุดนะเว้ยเฮ้ยวันนี้กูถ่ายคลิปนะเว้ยมึงอย่าหลุดนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าหลุดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาบ่เอาบ่ฮะเอาบ่เอาบ่ฮะเอาบ่ฮะเอาบ่ฮะเอาบ่เฮ้ยจุดจุดจุดถึงมาถึงมาไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะฮึบอึบอึบ มึงยังไงยังไง มึงอย่าหนีมึงอย่าหนีเอาบ่เอาบ่เอาบ่ มันถึงฮะคุณผู้ชมเอาไงดี ฮึบจู้ นะฮะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างที่จะเท่าเทียมเลยทีเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเอา stick ก่อนละกันนะฮะ stick ก่อนอย่างน้อยก็มี stick แล้ววะเอาเลยเว้ยผมวางฐานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มึงมามึงมามึงมาเลยมึงมาเลยนี่มึงคิดจะก่อศัตรูกับพวกกูแล้วนะมึงไม่ได้แล้วมึงไม่ได้แล้วโอเคฮะ นี่ครับผมเรียบร้อยครับเป็น step เดิมนะฮะเขาเรียกว่า step เกียร์ของเรานะฮะมึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยไหนมึงอยู่ตรงไหนฮะมึงอยู่ไหนอยู่ไหน ขึ้นมาเลยฮะขึ้นมาเลยสเต็ปสเต็ปวูวูวูแต่มันต้องขึ้นมาข้างบนแน่นอนฮะคุณผู้ชม สวัสดีจ้ะพี่สวัสดีครับพี่ แลกดาบมาก็เสียแร่ไปนะฮะส่วนแร่เรานี่คือเป็นแร่ที่ค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายนะฮะเนี่ยฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับเห็นไหมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ easy โอ้ โดนไปเป็นที่เรียบร้อยฮะและรอบนี้ขอเอาชุดหน่อยละกันเนาะโอเคฮะ เดี๋ยวก่อนนะเหล็กไม่มีใครเอาใช่ป่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเหล็กผมฟาร์มโอ้ได้มา4ฮะเดี๋ยวผมคิดว่าคงจะได้ดาบที่มันค่อนข้างจะ rare แล้วนะฮะโอเคส่วนตอนนี้ด้านบนเราก็ถือว่ามีการควบคุมที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับโอเค ตอนนี้ขอทำการฟาร์มเพื่อจะเอา pickaxe หน่อยละกันเนาะโอเค pickaxe หน่อยปึ๊บโอเคฮะแล้วก็นี่บล็อกทรายขาดไม่ได้เลยนะฮะเป็นบล็อกที่อยู่ก็ ชาว Bedwar มาอย่างยาวนาน <laughs> โอเคนะวิ่งไล่กันละวิ่งวิ่งเอ้ยชิบหายแล้วมันมีธนูนะฮะมันมีธนูเหรอ มันมีธนูเหรอโอเค โอเคมันมีธนูนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เริ่มหวั่นๆแล้วเพราะว่ามันมีธนูหนึ่งเลยคือมีธนูนะฮะแล้วคือจะให้เราทำยังไงถ้าเกิดเราหลุดเนี่ยนะฮะเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับโอเคมันมีธนูไว้นั่นไงนั่นไง เสียวแล้วเว้ยเสียวแล้วเว้ยอ้าวอ้าวสีแดงสีแดงมีปัญหาเว้ยเฮ้ยสีแดงมีปัญหาสีแดงมีปัญหาอยู่ข้างล่างนี้ฮะ มันลงไปไหนวะลงไปไหนเราก็ไม่รู้นะฮะโอเคโอเคโอเคตอนนี้คุมอยู่ใช่ไหมโอเคโอเคสีแดงสีแดง สีแดงไม่ค่อยเข้าจะได้นะฮะโอเคผมจะไปไหนดีทางนี้ดีไหมอู้ไม่ได้ฮะทางนี้ไม่ได้แล้วเฮ้ยล่าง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 โอ้ shit วู้ฮู้โอเคได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวด้านบนด้านบนโอเคโอเคโอเคมันไปแดงฮะมันไปแดงมันไปแดงบอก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 ฮะไม่แดงเหรอไม่ไปแดงเหรอโธ่ไม่ไปแดงอ่ะโธ่มันไม่ไปแดงคือผมก็ต้องฆ่ามันใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่เป็นยุติธรรมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมมาน้ำเงินละเดี๋ยวผมจะฟาร์มก่อนละกันเนาะโอ้ยโอ้ยอย่าพลาดนะฮะผมไม่เข้าใจนะเวลาผมเล่น map เนี้ยเนี่ยแล้วคือทุกคนเนี่ยชอบวางบล็อกในรูปแบบนี้คือเพื่ออะไรวะ <laughs> วางไว้เพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะผมก็ดูเขามานะฮะแล้วก็สงสัยนิดหน่อยนะครับโอเคฟาร์มก่อนได้เยอะเว้ยเฮ้ยโอเคขออาหารก่อนละกันอย่างแรกนะฮะอาหารนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับแล้วก็เกราะโอเคเกราะเป็นเลเวลนี่เลเวล2เนาะโอเคฮะเรียบร้อยไปไปไปนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคแล้วนะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้จะเน้นที่ diamond ใช่ไหม เขาจะเน้นที่ใน diamond นะฮะตอนนี้เราคุมกลางเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะฮะส่วนสีแดงนี่ก็ไม่น่าจะมาลุยกับเราแล้วนะฮะตอนนี้เรากลัวแค่สีเขียวอย่างเดียวพอว่าสีเขียวเนี่ยมีธนูหนึ่งเลยมีธนูนะฮะมันมีธนูมันเล็งได้วะ <laughs> มันเล็งได้วะโอเค เดี๋ยวดูดิอู้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเหยื่อเหยื่อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีโอ้โหแหลกครับแหลกแหลกแหลกเด้อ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 แหลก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 โอเคฮะเดี๋ยวกันนะแป๊บนึง ขอคุมแป๊บเพราะว่าตอนนี้เลือดเราไม่ full นะฮะเราไม่มียาที่จะ full ด้วยนั่นเองนะครับเฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ยมากลางหน่อยมากลางหน่อยจะแวบ <laughs> มาเลยจ้ามาเลยมาเลยจ้าวู้โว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 ้โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวฮะเลือดมันไม่พอนะฮะแต่ว่าทำไมทุกคนถึงไม่ไปกลางกันเอ่ยนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god มึงมีของขนาดนี้แล้วมึงยังจะเอาของอีกเหรอโอ้โหสุดยอดนะฮะยกนิ้วให้เลยนะครับยกนิ้วอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 โอ้ fuck you วู้อยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเลยนะฮะโอ้สรุปแล้วคือผมก็ไม่ต้องเอาอะไรเลยใช่ไหม ได้ครับได้เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเราจะได้รองเท้ามาแล้วโอเค นี่ฮะ แต่ว่าเราก็น่าจะมีดาบมีอะไรให้แบบมันไอ้นี่หน่อยเนาะเฮ้ยปึ๊บโอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาแร่แป๊บหนึ่ง ได้มาเท่าไหร่3นะฮะน่าจะได้ ดาบเลเวล2เดี๋ยวเรามาเอาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเราจะได้มีอุปกรณ์นะฮะแหมแต่จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยมันก็ถือว่ามีเยอะนะรวมๆแล้วมันก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันทำไงได้อะมันก็ต้องใช้นะครับโอเคปึ๊บโอเคฮะ รองเท้า <laughs> ทิ้งไปนะฮะรองเท้าไม่จำเป็นสำหรับเรานะครับแล้วก็เอาเพิ่มอีกนิดนึงโอเคนะฮะไหนดูด้านบนสินี่ด้านบนมีเนียนฮะด้านบนมีเนียนอันนี้เท่าไหร่ 5.5 โอ้โหเรา6เราเยอะกว่าเนาะโอเคฮะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันมาจากไหนวะฮึบ เอ้าเฮ้ย แอะจ๊ะเอ๋เนี่ยเหรอจ๊ะอ้าวเฮ้ยนี่มันพวกเรานี่วะ <laughs> นี่มันพวกเรานี่วะโจ ให้ตายเถิดนะฮะตอนนี้สีแดงเหลืออยู่4นะฮะตกไป1ครับใครคุมกลางโอ้ยคุมกลางนี่น่าจะเป็นสีเขียวนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุมกลางสีเขียวเหรอไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะฮะณจุดนี้มันก็ต้องเป็นสีเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ทิ้งไปนะฮะดูจากสภาพแล้วคือไม่น่าจะมีคนใช้นะครับโอเคเดี๋ยวอู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันไปก่อนโอ้โห โดนเฉยเลยนะฮะโอเค เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วงั้นเราก็วิ่งสิครับวิ่ง วิ่งฮะวิ่ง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 เลยจ้าวิ่งเลยจ้าเฮ้ยจืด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 เฮ้ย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 โอ้โหทางขึ้นนี่แม่งอุบาทมาก <laughs> ทางขึ้นอุบาทมากฮะคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจืดจืดโอเคตอนนี้มันไปแล้วฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาสีน้ำเงินละกันเนาะสีน้ำเงินใครอยู่อู้หูหูหูโอ้ธนูธนูธนูมาจากไหนนี้ธนูมาจากไหนนี้1 2 3ปึ๊บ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 โอ้โห ว้าวว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟาร์มไว้นานแล้วนะเนี่ยดูจากสภาพนะฮะถ้าจะฟาร์มไว้นานแล้วนะครับ เอาเรื่องไปเฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองมาจากไหนอะสีเหลืองมาจากไหนอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดอ๋อสีเหลืองก็สีเราเนี่ย <laughs> หลงสีชิบเป่งเลยโอเคเอาเกาะแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ รอบนี้เราคงจะเอา stick อย่างเดียวนะฮะเราจะได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างมีของเหมือนกันนะฮะทำให้เรานี่หมดโอกาสที่เราจะสู้นะฮะแล้วเราก็จะเข้าไปนั่นเองแต่เกิดเราไปคุมน้ำเงินได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะถ้าเกิดเราคุมน้ำเงินได้นะฮะเพราะว่าน้ำเงินก็ถือว่ามีแร่เหล็กที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะฟาร์มแป๊บโอเคปึ๊บได้มา2เหรอ <laughs> อีกอันหนึ่งนี่ไงอีกอันหนึ่งได้3พอดีเลยนะครับ เอาดาบไปแล้วกันเนาะเนี่ยเอาไปหมดนี่เลยคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ทันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเราก็เอาไปเผื่อแล้วกันเนาะโอเคตอนนั้นสีเหลืองโอเคนะฮะเราลงไปฟาร์มข้างล่างก็ได้นี่หว่าใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเอาอาหารก่อนปึ๊บรองเท้าใครไว้เนี่ย โอเคฮะรองเท้าเราต้องใช้ <laughs> รองเท้าต้องใช้โอเคมีไอ้นี่ละโอเคปึ๊บปึ๊บโอเคนะฮะ เรียบร้อยครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะฮะตอนนี้ก็ มันฟาร์มได้เรื่อยๆว่ะคุณผู้ชมนะมันก็ติดลมนะฮะโอเคได้มาประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะแล้วนะฮะคือถ้าเกิดมันยิงกันมาเนี่ยไม่ตกเว้ยไม่ตกเว้ยไม่ตกเว้ยเฮ้ยไม่ตกเว้ยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะทำตรงนี้แป๊บแม่งเอ้ยโคตรขัดใจกับการขึ้นตรงนี้เลยนะฮะผมไม่ค่อยชอบเลยการขึ้นตรงนี้นะครับโอเคสีแดงล่ะ สีแดงก็ยังอยู่กับสีเหลืองเรานะฮะเราต้องลงไปฟาร์มข้างล่างใช่ไหมฮะโอเคด้านล่างนี่มีทองให้เราไหม เราก็ถือว่าแม่นธนูนะจ๊ะเดี๋ยวก่อน ทองโอ้โหทองมันลึกลับจังวะทองมันลึกลับชิเป่งเลยนะฮะ ตรงนี้ยังไม่มีเลยนะฮะยังไม่มีอะไรฟาร์มให้เราเลยเดี๋ยวก่อนเราขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะโอเคแล้วเราอยากไปสีน้ำเงินน่ะได้ไหมสีน้ำเงินมีใครอยู่ไหมสีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะฮะโอเคโอเคฟาร์มแล้วครับฟาร์มแล้วฟาร์ม3แล้วก็4นะฮะทำไมมัน <laughs> ทำทางอะไรแปลกๆวะ มันจะหลบใครวะโอ้ยตายตายเดินขึ้นก็ขึ้นยากนะฮะ ตอนนี้เราโอ้โห ขึ้นมานี่ไม่ดูเลยนะฮะตรงนั้นคือของใครของเราหรือเปล่าถ้าเกิดของเราเดี๋ยวขึ้นไปฟาร์มก่อนโอ้เดี๋ยวก่อนนะขึ้นไปฟาร์มแป๊บโอเคฮะเราขึ้นมาฟาร์มก่อน วิ่งครับวิ่ง จุดนี้เอวิ่งฮะเอวิ่งเยี่ยม เรียบร้อยฮะลงมาอย่างปลอดภัยนะฮะหายห่วง confirm โอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มนี่ได้มาแล้วครับได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาฟาร์มก่อนเรามาฟาร์มก่อนโอ้โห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 เหมือนจะถึงนะเหมือนจะถึงนะฮะแต่ว่าไม่ถึงหรอกโอเค นี่โอ้โหมี5ฮะ เราเอา damage แรงกว่านี้มี pickaxe ที่มันแรงกว่านี้ฮะไม่รู้เหมือนกันว่าได้ของใครมา <laughs> ได้ของใครมาก็ไม่รู้ แล้วก่อนดูธนูแป๊บฮะมี3อย่างน้อยก็มีวะเนาะอย่างน้อยก็มีนะฮะโอ้โหมันจะเยอะไปหรือเปล่าวะเยอะไปเดี๋ยวใช้ไม่ทันพอดีคุณผู้ชมเนาะ เยอะไปก็ใช้ไม่ทันนะฮะนั่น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 คุณผู้ชมเห็นไหมฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนั่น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 มันต่อกันอยู่ตรงนู้น ออกมาออกมา นะฮะตอนนี้ผมเอาธนูกากที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะเอามาเพื่อทำการ ให้มันตกแค่นั้นพอนะฮะเราไม่ได้แบบต้องการให้มันเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะนี่เราเวล2เวล1โอ้โหเสียดายมากนะฮะหยิบผิดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับไหนดูซิไหนดูซิ ตอนนี้เราแค่คุมอย่างเดียวนะฮะคุมอย่างเดียว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุมอู้ โอเคฮะเรียบร้อยคุมตรงนี้ก่อนคุมตรงนี้ก่อนโอเคนะฮะโอ้โหฝั่งนู้นถือว่า <laughs> นี่มึงต่อเป็นอะไรวะเนี่ย ให้ตายเถอะมีแค่3ทีมนะฮะมันจะใช้เวลานานขนาดไหนวะโอ้โหนี่มัน ควบคุมทุกอย่างเลยคือจะเข้าได้นี่คือคงต้องเข้าทางหน้าบ้านมันเท่านั้นนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมว่ายังไงตรงกลางเนี่ย เราคุมได้มันก็ต้องได้เปรียบจริงปะล่ะ นะเพราะว่าเราอยู่ตรงกลางเรามีลงมีแร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ฟาร์มจ่าฟาร์มแย่งกันมันฮะแย่งกันมันโอเคโอเคอู้ใจเย็นใจเย็นอึบอึบ นี่สีอะไรสีแดงฮะสีแดง ฮึบโอ้โหไม่ถึงเว้ยเฮ้ย ไม่ถึงหรือว่าไม่โดนก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ทำไงดีทำไงดีนอกจากเราต้องโอ้นสตีฟสตีฟ สตีฟคุณผู้ชมสตีฟถึงไหม ไม่ถึงเว้ยเฮ้ยไม่ถึงว่ะโอเคตรงนี้ก็ถือว่ายังคุมได้อยู่ใช่ไหม ยังคุมได้อยู่ยังคุมได้อยู่เฮ้ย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  เยี่ยม โอเค โอเค ออกมาออกมาออกมาก็โดนอีกออกมาก็โดนอีกนะฮะออกมาก็โดนอีกตอนนี้ซับให้เพื่อนอยู่นะฮะโอเค ออกมาก็โดนจ้าออกมาก็โดนจ้าออกมาก็โดนครับออกมาก็โดนฮึบ ยิงดักครับคุณผู้ชมยิงดักเหลือ3คนเท่านั้น โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อบนอย่าต่อบนมึงโดนยิงดอมึงโดนยิงเด้อนั่นไงบอกแล้วอย่าต่อบนนะฮะเรื่องนี้ต่อบนไม่ได้นะฮะแหมต่อบนนี่คือเราจะเสียเลยนะครับโอเคโอเคโอเคอู้เดี๋ยว กันนะไปนู่นหนึ่งไปนู่นหนึ่งใช่ไหมใครล่ะแล้วใครจะอยู่กลางล่ะนั่นน่ะสินั่นน่ะสิตกไปหนึ่งฮะคุณผู้ชมโอเค คุณผู้ชมคิดว่าผมจะไปทันไหมถ้าเกิดไปทันนี่ผมวิ่งเลยอะผมวิ่งแบบสับตีนแตกนะฮะโอเคนี่ไง1 2 3เดี๋ยวก่อนดูลาดราวก่อนเฮ้ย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 ไอ้นี่มันมันเหมือนมึงจะมีปัญหานะฮะขอดูลาดราวแป๊บนึง1ไปแล้ว1อยู่ตรงนั้นใช่ไหม2โอ้อยู่ตรงนั้น2คนฮะแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเล็งแป๊บเล็งแป๊บให้มันไปอยู่ตรงนู้นให้หมดเลยนะฮะแล้วเราก็วิ่งไป ถือว่าดีนะ แล้วเราวิ่งไปนะฮะไอ้สตีฟนี่เหมือนก็จะมีปัญหากับเรานะฮะกลางหลุดปะเนี่ยกลางหลุดบ่ไม่หลุดเนาะโอเคนะฮะตกไปแล้ว1ครับตรงนั้นเหลือ2อ่ะผมพยายามที่จะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนโอ้ยตายตายตายหลุดแล้วนี่วะหลุดจากไหนนอเอ้ยอย่าหลุด อย่าหลุดอย่าหลุดมาช่วยกันหน่อยกำลังอ่านแผนกำลังอ่านแผนเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่า diamond นี่ต้องใช้เท่าไหร่นะถ้าเกิดจะเอา pickaxe เนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่นะ4ป่ะน่าจะ4เนาะโอเคผมกำลังอ่านแผนอยู่ <laughs> เอ้ยตายตายอย่าหลุดนะเฮ้ยเฮ้ยนั่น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  ไม่ถึงฮะไกลไปโอเค1ตรงนี้ตรงนู้นนะฮะตรงเนี้ยคือผมไม่รู้ว่ามันใส่ชุดอะไรไงคือไม่รู้ว่ามันมีของแรขนาดไหนนะฮะถ้าเกิดเราไปเนี่ยเราอาจจะพลาดก็เป็นได้นะฮะ เดี๋ยวก่อนยิงก่อนยิงก่อนโอเคไม่หลุดนะไม่หลุดนะโอเคไม่หลุดนะไม่หลุดนะฮู้เดี๋ยวมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วโอ้ตาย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 มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วโอเคมันกลับมาแล้วฮะมันกลับมาแล้ว2คน โอ้สตีฟตกไปแล้วฮะสตีฟนี่เราไม่ต้องคาดหวังเลยเพราะว่ามันจะไปอยู่ตรงฐานเราอยู่แล้วนะฮะส่วน2ตัวนี้มีตัวหนึ่งไปอยู่ตรงนู้นนะฮะไอตัวที่มันชื่อยาวๆส่วนชื่อสั้นๆอยู่ตรงนี้หน้าประตูกับเรานั่นเองนะครับโอเคตรงนี้เหมือนก็จะมีปัญหาอีก จะอ่านแผนเกมไม่ได้ใช่ไหม กันแม่ง <laughs> กันแม่งเลยคุณผู้ชม จะอ่านแผนเกมนะฮะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะไม่แน่เนี่ยถ้าเกิดเราต่อขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็ได้นะเฮ้ยจริง เนี่ยต่อขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะเฮ้ยได้นะเว้ย นะเนี่ยไอตัวเนี้ยนะฮะคือมันจะมีปัญหากับเราอยู่นะครับส่วนตัวนั้นเหรอตัวนั้นไปนู่นแล้วฮะคุณผู้ชม เอาแล้วไปตรงนู้นแล้วฮะไปตรงนู้นแล้วเอาไงดีวะ เอาไงดีวะไปเลยกันเอาไหมไปเลยไหมไม่มีพวกไม่มีทีมไม่มีพักไม่มีอะไรเลยนะฮะตอนนี้โอ้ตอนนี้เรานี่อยู่ตัวคนเดียวมากนะครับตอนนี้ทีมเราถือว่าได้เยอะที่สุดนะฮะได้เยอะที่สุดแล้วตอนนี้ผมอยู่กลางคนเดียวด้วยอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วเหรอโตหายไปไหนกันหมดนี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูเด้ออย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูเด้อ ทิ้งนี่แย่เลยนะอย่าทิ้งอย่าทิ้ง อย่าทิ้งอย่าทิ้ง โอเคอย่าทิ้งนะ โอ้อย่าทิ้งอย่าทิ้งโอ้โอ้ไม่ทิ้งแล้วนะโอเค1 2 3ไม่รู้ไปแล้ว <laughs> ไม่รู้กูไปแล้วไม่รู้กูไปแล้วโอเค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 ฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงทุบเตียงก่อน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  โอเคหนึ่งอันหนึ่งอัน yes yes <laughs> วู้ฮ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 ู้ yes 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 <laughs> เยี่ยมเยี่ยมวู้ฮู้ในที่สุดก็จัดการมันได้แล้วนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหเราได้ของแล้วเว้ยเฮ้ยมาเลยมาเลยโอเคฮะแล้วก็นี่ครับเกาะระดับ7ไป มาเลยฮะหรือว่าใครจะมีปัญหาต่อ yes วู้ฮู้ฮู้เนี่ยโอ้ใช้เวลาไป 21 นาทีเองเหรอโหผมนึกว่าจะนานกว่านี้นะฮะ มาบอกแล้วมันต้องอ่านแผนเกมให้ออกนะฮะเอาละครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ดูคลิปนี้กันจบนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมชอบกันบ้างหรือเปล่านะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากให้มีคลิปต่อไปนะฮะหรือว่าอยากให้เล่นเกม Minecraft ในรูปแบบไหนก็สามารถทำการ request กันเข้ามาได้เลยนะครับก็วันนี้ VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ